ใส่บาตรมื้อนี้เนาะใส่บาตรแล้วไปเลาะ
ว่าเดี๋ยวไปรอตลาด
ตลาดเช้า
จะว่า
แล้วสิพาไปเบิ่งตลาดเช้าอาหารสดๆอยู่ที่ หลวงพระบางเนาะแม่เนาะ นี่บรรยากาศตอนเช้าอะ สตรอเบอรี่ มังคุด ลูกเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบอืมสองตัวก็ห้าสิบบ่ ตัวเดียวห้าสิบ
เขาปล่อย
ปล่อยนกปล่อย
ไปเลี้ยงบ่ปล่อย
เออปล่อยนกปล่อยหนูเด้ เขาฮะ
เขาหยังเขาห้าง เขามันผ้า
เขากำลังสิกินเขาฮะ มิดใหญ่เนาะ
เขาขายไปเลย
One two three อืม
หอม
ฮะ เดี๋ยวมา
กินแล้วก็ มันหอม
อืม หน้าเขาสวยเนาะ
แซ่บ
อืมแล้ว อืมข้าวปุ้น
เออขอบคุณนะ
ข้าวหลามเนาะ
ใส่โอ่ง โอ้ยปลาเห็ดตัวนี้มันเสียเนาะ อืม คือกัน
บรรยากาศ ตอนเช้าๆหลวงพระบาง ตลาดตลาดอิหยังตลาดเงียบอยู่
แต่ตอนเช้า
ตลาดตอนเช้า <laughs> ตลาดตอนเช้า อีกขนมครกเนาะ อันนึงนี่ อ๋อขนมครกอันนึงสิบ
มันมีแจ่ว
อืม
น้ำจิ้ม
อันนี้อันนี้
มันเอาขึ้นไปเทิงแล้วเราซื้อหิว
ขนมเมืองหลวงพระบาง ขนมครก
มาขึ้นไปแล้วมันซื้อหิว
อืมซิมมา
แก้วปีขนมโต
บ่
มันก็บ่เสะได้แบบนี้นะ
แซ่บมันมันอยู่ในนี้เด้อ
เสะกันวะ
อืม
มันหอนเนอะ
อืมเป็นจั่งใดแหม
หอนยังไง
<laughs>
ไม่ยังเกิด
มันจะเป็นอ่า ไข่ไข่
อ๋อ เอาหมด
ไข่ <laughs> เจียวไหมเจียว เป็นมัดเป็นมัดเลย ผักหอม
ประจำทุกมื้อ อืม
แซงหน้าไปนี่หกสิบ
เปล่าลาย
มันแซงหน้าไป
เอาบ่
ต่าง
เอา
เอาวะ
จักเลย
ให้
เอา
สิเอา
เอาไว้ซื้อไปสักติม
ซื้อแล้วติ้มน่ะได้แล้วซื้อแล้ว
ซื้อแล้วมั้ง ซื้อแล้ว
สิเอาหยังเอาตัวใดเลือก
อืม ย่างไปก่อนอีกแล้ว
เลาะตลาดเช้าประมาณสามนาทีเนาะ แล้วเราสิไป ขึ้นพระธาตุภูสี ต่อเนาะไป